สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 63 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะรบกวนติดต่อโทรเลยนะคะ เผื่อจะได้พระติดไม้ติดมือกลับไปบ้านกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญคล้ายวันเกิดหลวงพ่อโอด วัดจันเสน จังหวัดนครสวรรค์ ปี 2514 หายากสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ ด้านหลังก็สภาพดีนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโอดสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ น่าเก็บน่าสะสม น่าใช้มากเลยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโอดเหรียญนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราช รุ่น บารมีปกเกล้า หลังเก้ารัชกาลปี 2514 ปลุกเสกดีพิธีใหญ่ วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ที่สำคัญสวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะ องค์นี้ก็จะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็ไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่นะคะ สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะ เหรียญนี้สวยมากนะคะ สวยเดิมๆค่ะ กระไหล่ทองเต็มนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น9รัชกาลนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวยเดิมๆเลยค่ะ น่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะ พระสวยๆแบบนี้ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ที่ระลึกงานพุทธาภิเษกรูปเหมือนปี 2549 นิยมต่อโค้ดระฆังด้านหน้าปลุกเสกพิธีดีพิธีใหญ่หายากน่าเก็บน่าสะสม นี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยนะคะเหรียญสวยมากค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะสวยเดิมๆค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ หลวงพ่อพรหมลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากเลยนะคะ น่าใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้สำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าเก็บน่าสะสมน่าใช้มากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี 2538 รุ่นบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ทันตัวหลวงปู่หลิวนะคะสำหรับเหรียญนี้สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะน่าใช้มากเลยนะคะสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ นี่ก็ถือว่าเหรียญสวยนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังนะคะ ค่ะน่าใช้มากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หลิวเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่900ค่ะราคาหลักร้อยน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับหลวงปู่หลิวนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแม่ครัวหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีเนื้อชุบนิกเกิลบล็อกธรรมดา นี่ก็จะสวยมากเลยนะคะ เดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะคะ นี่ด้านหลังค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ เก็บเหรียญสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะจะเก็บจะใช้ก็ดีไปหมดนะคะสำหรับเหรียญสวยๆค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆ600เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าพ่อศาลพระการรุ่นแรกปี 2544 จังหวัดลพบุรีปลุกเสกพิธีใหญ่อาจารย์ติ๋ววัดมณีชลขันธ์เป็นเจ้าพิธีปลุกเสก ต่อโค้ดด้านหน้าผิวสวยเดิมๆเรียบพลาสติกพร้อมใช้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะน่าใช้มากเลยนะคะสวยค่ะแล้วที่สำคัญเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ดูสภาพสิคะสวยมากเลยนะคะผิววิ้งอยู่เลยนะคะ ด้านหลังก็สวยสวยมากจริงๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ เจ้าของเดิมท่านคงเก็บดีนะคะสวยเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญสวยๆเดิมๆเหรียญเจ้าพ่อศาลพระกาฬเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเหรียญพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเนื้อโลหะกระไหล่ทองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามออกวัดหนองแขมปี 2563 จังหวัดชัยนาทซองเดิมๆจากวัดนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับล็อกเก็ตสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะวันนี้ไม่ได้มาองค์เดียวนะคะมาถึง2องค์นะคะสำหรับล็อกเก็ตสวยๆหลวงพ่อกวยนะคะ สวยเดิมๆค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะด้านหลังก็สวยนะคะ มียันนะคะสวยเดิมๆนะคะสวยมากนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ สำหรับล็อกเก็ตสวยๆหลวงพ่อกวยออกวัดหนองแขมนะคะ2องค์ก็จะอยู่ที่450ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะ450ได้ถึง2องค์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปอัดพลาสติกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยหลังยันหนุมานสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็จะสวยนะคะน่าใช้มากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยนะคะสำหรับบานนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับรูปหลวงพ่อกวยสวยๆบานนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระร่วงยืนเนื้อทองแดงรมดำหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2516 รุ่นแรกสภาพสวยพิมพ์เล็กน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับพระร่วงหลวงพ่อแพรนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรนะคะน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมทุกรุ่นนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะวันนี้เราก็จะมาถึง2ชิ้นนะคะ ยิ่งเก็บเยอะก็ยิ่งสวยนะคะสำหรับพระร่วงหลวงพ่อแพรนะคะเมตตาบารมีสูงค่ะ ด้านหลังค่ะด้านหลังก็จะสวยนะคะสวยเดิมๆค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะองค์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ สำหรับพระร่วงหลวงพ่อแพรสวยๆเดิมๆ2องค์ก็จะอยู่ที่400ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะ400ได้ถึง2องค์นะคะเมตตาบารมีสูงนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงรูปเหมือนจันลอยหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2543 รุ่นฝังลูกนิมิตสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่ก็สวยสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงก็สวยมากเลยนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นชื่อวัดนะคะแล้วก็จังหวัดนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อรวยนะคะค่ะสำหรับหลวงพ่อรวยเนื้อผงองค์นี้สวยๆก็จะอยู่ที่250ค่ะถ้าท่านใดชอบก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆ250เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดขุนพลเนื้อดิน หลวงพ่อกล่อมวัดขนอนจังหวัดราชบุรีบรรจุกิ่งด้านในองค์นี้สวยปีกกว้างสภาพสวยมากเลยนะคะดูง่ายน่าเก็บน่าสะสมที่สำคัญหายากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้ เดิมๆค่ะมีกิ่งด้านในนะคะ ค่ะ สำหรับพระยอดขุนพลเนื้อดินสวยๆเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะ สวยนะคะ สวยแปลกน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังตาแผ่นดินสมเด็จเผ่าหลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 เนื้อจัดแกร่งสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะ วันนี้ก็จะมาด้วยกันถึง2องค์นะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ เก่าเนื้อแก่งนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ค่ะหลังตาแผ่นดินนะคะ เก่ามากเลยนะคะ สำหรับสมเด็จเนื้อผงหลังตาแผ่นดินเก่าๆ2องค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะกับสมเด็จสวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธโสธรเนื้อผงพิมพ์สองหน้าลงรักปิดทองวัดสุทัศน์กรุงเทพปลุกเสกไตรมาสปี 2534 มวลสารดีพิธีใหญ่ หายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมที่สำคัญสวยมากนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะสำหรับองค์นี้ สองหน้านะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงนะคะพิมพ์สองหน้าพระพุทธโสธรนะคะค่ะสำหรับพระพุทธโสธรเนื้อผงพิมพ์สองหน้าสวยๆลงรักปิดทององค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่400ค่ะ หายากนะคะสวยๆเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อเนื้อโลหะชุบนิกเกิลหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีสภาพดีนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะองค์นี้ก็จะเป็นชุบนิกเกิลนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ สำหรับเสือหลวงพ่อบุญมีสวยๆเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อดินบรรจุกิ่งหลังจานอักขระยันต์เก่าไม่ทราบที่สภาพสวยนะคะ องค์นี้ก็จะเก่าไม่ทราบที่นะคะบรรจุกิ่งค่ะ ได้ยินนะคะ ค่ะถ้าใดทราบนะคะก็จัดไปนะคะเพราะว่าทางช่องก็จะแบ่งราคาเบาๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะเห็นไหมคะเก่าไม่ทราบที่นะคะ เป็นรูปพระพุทธนั่งนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะมียันอักขระนะคะ เก่าเดิมๆค่ะ สำหรับเนื้อดินบรรจุกิ่งเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดชอบของเก่าก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆ450เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเขี้ยวแกะเป็นรูปเสือเลี่ยมถักด้วยทองเหลืองเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้มาจนเขี้ยวมีความเก่าสึกไปบ้างแล้วนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเขี้ยวเสือแกะสวยนะคะนี่ค่ะ แกะได้สวยมากเลยนะคะ แกะเป็นรูปเสือสวยค่ะเก่ามากสวยเดิมๆน่าใช้มากนะคะถึงจะใช้มาบ้างนะคะ ของพวกนี้นะคะถ้ายิ่งใช้ก็ยิ่งสวยนะคะยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยนะคะเห็นไหมคะขึ้นมันวาวสวยมากนะคะ นี่ค่ะมีห่วง เลี่ยมมาพร้อมใช้ได้เลยนะคะสำหรับชิ้นนี้ค่ะค่ะสำหรับเขี้ยวแกะเป็นรูปเสือเลี่ยมถักด้วยทองเหลืองนะคะเก่าไม่ทราบที่สวยเดิมๆก็จะอยู่ที่850ค่ะเก่ามากเลยนะคะ ถ้าท่านใดชอบก็จัดไปเลยค่ะ เดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนาคปกเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่ สภาพสมบูรณ์นะคะนี่ก็จะเก่าแต่ไม่ทราบที่นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเป็นพระนาคปกเนื้อดินนะคะ เก่าไม่ทราบที่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีชำรุดไม่มีหักนะคะ เห็นไหมคะ ก็สวยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะสวยเดิมๆค่ะ เป็นพระนาคปกนะคะ ค่ะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะเพราะว่า ทางช่องก็จะเป็นราคาแบ่งไม่แรงอยู่แล้วนะคะค่ะสำหรับพระนาคปกเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะความเก่านะคะคุ้มมากเลยกับราคานี้450เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระพุทธ25ศตวรรษเนื้อดินกล่องเดิมสภาพสวยไม่ผ่านการใช้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆแบบนี้ น่าเก็บมากเลยนะคะ เดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับ25ศตวรรษเนื้อดินองค์นี้นะคะสวยเดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยค่ะสวยมากนะคะที่สำคัญได้กล่องเดิมๆด้วยนะคะ ค่ะสวยมากเลยนะคะที่สำคัญนะคะ25ศตวรรษองค์นี้นะคะมีเข็มนะคะนี่ค่ะเนื้อดินแต่มีเข็มนะคะ สวยแปลกนะคะเดิมๆค่ะ สำหรับ25ศตวรรษเนื้อดินสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่550ค่ะสวยเดิมกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาพระพุทธ25ศตวรรษเนื้ออัลปาก้ากล่องเดิมสภาพสวยไม่ผ่านการใช้เลยนะคะ นี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญข้างในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะเหรียญด้านในสวยค่ะสวยเดิมๆค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยจริงค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะถือว่าเป็นเหรียญที่สวยสมบูรณ์เลยนะคะที่สำคัญพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ สำหรับเหรียญ25ศตวรรษสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก็บของสวยๆเหรียญสวยๆพระสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะจะใช้จะอวดจะโชว์ก็ภูมิใจมากนะคะกับความสวยของเรานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วชิ้นต่อไปนะคะก็จะอยู่ในกล่องแดงๆนี้เลยนะคะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยารุ่นรวยรวยรวยปี 2559 กรรมการชุด3เหรียญเนื้อโลหะกระไหลทองกระไหลเงินทองแดงรมดำต่อโค้ดด้านหน้าครบชุดนะคะสำหรับ หลวงพ่อรวยชุดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญข้างในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะก็จะมีเหรียญกระไหลทองกระไหลเงินแล้วก็ทองแดงรมดำนะคะ สวยทุกองค์นะคะสภาพเดิมๆพอดีเหมาติดมานะคะ เดิมๆเลยค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาชมแยกเหรียญชัดๆนะคะ ค่ะเห็นไหมคะ กระไหลทองกระไหลเงินแล้วก็ทองแดงรมดำนะคะสวยทุกเหรียญนะคะสภาพเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะสำหรับหลวงพ่อรวยนะคะ นี่ค่ะก็จะตอกโค้ดนะคะ ด้านหน้านะคะ สวยมากเลยนะคะครบชุดนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางช่องก็ไม่เคยเจอนะคะครบชุดแบบนี้นะคะสวยเดิมๆค่ะถ้าไม่ได้เหมาติดมานะคะจะไม่ได้ราคานี้แน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าครบชุด3องค์นะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ สำหรับหลวงพ่อรวยสวยๆเดิมๆ3องค์ครบชุดพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่750ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะครบชุดนะคะ1ชุดมี3เหรียญนะคะก็จะมีเหรียญกระไหลทองกระไหลเงินทองแดงรมดำนะคะถ้าท่านใดรับไปก็คุ้มสุดคุ้มนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อผงหลังยันปิดทองสภาพสวยไม่ทราบที่ เลี่ยมถักเชือกพร้อมสร้อย เชือกล่มนะคะปรับความยาวได้สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะพระก็สวยที่สำคัญถ้าใครรับไปก็ ของคอได้เลยนะคะเพราะว่า เลี่ยมพร้อมสร้อยถักเชือกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นศิวลีเนื้อผง องค์พระลงทองนะคะสวยเดิมๆค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะเลี่ยมถักเชือกนะคะเป็นเส้นเดียวกันเลยค่ะสวยนะคะ ด้านหลังค่ะด้านหลังก็จะมียันนะคะนี่ เห็นไหมคะเลี่ยมถักเชือกนะคะแน่นหนานะคะ คล้องคอได้เลยนะคะสำหรับสร้อยนี้ก็ปรับระดับได้นะคะไม่ว่าจะเป็น คนโตหรือเด็กสามารถนำไปใช้นำไปห้อยได้เลยนะคะสวยเดิมๆค่ะ ค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมๆนะคะ เลี่ยมถักเชือกพร้อมสร้อยห้อยคอนะคะเราสามารถปรับสร้อยได้นะคะ เห็นไหมคะสวยเดิมๆค่ะแน่นหนามากเลยนะคะค่ะสำหรับศิวลีสวยๆเดิมๆพร้อมเลี่ยม ถักเชือกนะคะพร้อมสร้อยนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถขึ้นคอได้เลยนะคะไม่ต้องไปทั้งเลี่ยมแล้วก็หาสร้อยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะกับราคาเบาๆแบบนี้นะคะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็น ตะกรุดชุดเนื้อทองแดง6ดอกพร้อมประหลัดขิกไม่ทราบที่นะคะสภาพใช้เก่าเดิมๆนะคะนี่ก็ใช้มาบ้างนะคะ เห็นไหมคะ มีลงอักขระที่ประหลัดขิกเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะนี่ ลงยันลงอักขระไว้เต็มตัวเลยนะคะสำหรับประหลัดขิก พร้อมตะกรุดนะคะทองแดง6ดอกนะคะพร้อมสร้อย พร้อมเชือกรัดนะคะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่ ประหลัดขิก1ตัวพร้อมตะกรุดทองแดง6ดอกนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะนี่ ประหลัดขิก พร้อมเชือกนะคะ ค่ะสำหรับประหลัดขิกพร้อมตะกรุดทองแดง6ดอกสวยๆเดิมๆเก่าๆไม่ทราบที่ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะได้ตะกรุดไป6ดอกแล้วก็ประหลัดขิก1ตัวนะคะถ้าท่านใดชอบเครื่องรางของขลังก็จัดไปเลยค่ะกับราคาเบาๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดสนใจองค์ไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะติดต่อที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ